ธุรกิจ อีกชนิดหนึ่งที่ถือว่าจะเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญต่อภูมิภาคอาเซียนมากนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่เราจำเป็นจะต้องใช้แล้วก็จะใช้มากขึ้นครับนั่นก็คือธุรกิจสื่อสารหรือธุรกิจทางด้านอวกาศ วันนี้อเมริกานั้นมีการคิดเอาอวกาศในเชิงพาณิชย์เพราะว่าในเชิงการทหารอเมริกาวันนี้กับรัสเซียคงจะไม่ต้องกังวลมากมายเช่นในอดีตนะครับว่าใครจะถูกโจมตีก่อนเมื่อในโครงสร้างของทางด้านการทหารไม่ต้องกังวลมากงบประมาณทางด้านนี้ก็ถูกลดทอนลงไปส่วนนี้ก็นำไปสู่ในเชิงพาณิชย์ครับถ้าเกิดว่าเรามาดูนะครับว่ามีเอกชนบางรายในอเมริกานั้นกำลังคิดว่าจะมีการทำเรื่องของการไปอวกาศในเชิงพาณิชย์แต่ในเชิงพาณิชย์อีกเรื่องหนึ่งที่เรากำลังจะดูกันก็คือเรื่องของการสื่อสารครับ ถ้าเกิดว่าเรามามองดูนะครับว่าเป็นธุรกิจที่ตอนนี้ถือว่ากำลังขยายตัวอย่างมากถ้าเรามาดูนะครับว่าโทรศัพท์มือถือก็ดีหรือสัญญาณพวกเว็บไซต์ต่างๆในโลกนี้ล้วนแต่จะต้องอาศัยเรื่องของดาวเทียมทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าคนที่เป็นคู่แข่งที่ร้อนแรงก็คือจีนครับ จีนวันนี้กำลังคิดว่าตัวเองนั้นอยากจะเข้าไปก้าวเข้าไปเป็นผู้นำทางด้านอวกาศแทนสหรัฐนะครับซึ่งจีนก็ประกาศขึ้นมานะครับว่าจะมีการส่งดาวเทียมซึ่งจะเป็นตัวสนับสนุนออกไปนั้นภายในช่วงประมาณ 2015 นั้นถึง100 ลูกเลยทีเดียว วันนี้จีนนั้นไม่ใช่เพียงแค่ก้าวเข้าไปสู่ตลาดอวกาศในเชิงพาณิชย์นะครับ แต่จีนนั้นวันนี้ต้องการก้าวเข้าไปสู่เป็นผู้นำทางด้านมนุษย์อวกาศด้วยครับวันนี้ถ้าเรามามองย้อนกลับไปสู่ความเป็นจริงนะครับว่าอเมริกานั้นตอนนู้นสร้างงบประมาณเพราะว่ากลัวรัสเซีย รัสเซียก็สร้างงบประมาณทางด้านกลาโหมเพราะกลัวอเมริกาฉะนั้นการแข่งขันระหว่างสองชาติแข่งขันด้วยความกลัวครับ แต่หลังจากความกลัวนั้นหมดไปอเมริกากับรัสเซียนั้นผ่อนคลายครับในการที่จะไปลงทุนทางด้านนี้เมื่อทางนี้ผ่อนคลายไป กลับกลายเป็นว่าถูกเศรษฐกิจนั้นโจมตีอเมริกา อเมริกาก็ต้องตัดงบดุลเข้าไปด้วยขณะนี้ประเทศจีนนั้นถือว่าไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับแล้วก็จีนนั้นต้องการแสดงถึงความยิ่งใหญ่ ทางด้านเศรษฐกิจทางด้านความเป็นจีนฉะนั้นจีนก็เลยกลายเป็นประเทศที่3ครับวันนี้ที่กำลังจะก้าวขึ้นมากลายเป็นประเทศที่1ในโลกอวกาศฉะนั้นจีนก็เลยกลายเป็นประเทศที่กำลังจะส่งนักบินอวกาศของตัวเองออกไปซึ่งจีนนั้นก็ใช้เวลามาประมาณเกือบ40 ปีนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่การที่มีนักบินอวกาศของจีนเข้าไปท่องในโลกอวกาศนั้นไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับเพราะว่าในนัยยะของการที่ไปทำอย่างนั้นแฝงไปด้วยเทคโนโลยีแฝงไปด้วยความรู้ที่จะไปบุกเบิกทางด้านอวกาศในเชิงพาณิชย์ครับแล้วในเชิงพาณิชย์นั้นจะต้องมีผลกระทบมีผลประโยชน์อย่างไรกับในอาเซียนของเรานั้นอันนั้นจะเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องมาพูดกัน